ตราตั้งเจ้าอาวาส ที่ ศูนย์แปดทับสองห้าหกเจ็ด วันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาศัยอำนาจ ตามข้อ ตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่า ด้วยการแต่งตั้งถอดถอน พระสังฆาธิการออกตามความ ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้ พระมหาชิษณุพงศ์ฉายาสันสันตมโนอายุ สามสิบเก้า พรรษา สิบสอง วิทยาฐานะนักธรรมเอก ปปทหกวัดหนองสแก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดหนองสแก ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ มีหน้าที่และอำนาจ ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระภิกษุสามเณร และคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จึงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาส ที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัยกฎหมายกฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับระเบียบคำสั่งมติประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจง ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ
เธอที่เธอกันทั่ว อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของเงินนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้อง
เอาเป็นจังหวะรำวงกันแล้วกันนะฮะ อีสานบ้านเฮาอาชีพเก่าแต่ละดนเอาหน้าสู้ฟ้า
เป็นนางรำที่มีอายุรวมกันเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็น
สวยมากครับวันนี้สวย
สวยมากด้วยค่ะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ แม่แม่กลัวนักร้องจะคิดเพลงยากนะคะคิดมาให้เลยค่ะ
เธอ เชื่อเขาแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมไม่เชื่อเป็นคนยึดครอง ชิงชาขาดผ่านมือผู้ชายต่าง
แม่สตรี มือสอง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสมาเอาบง หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เชียบลาย ให้เธอเราเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หลอกนะคนเดียว ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นแฟนอาย นะไม่ยอดยาย
น้องจะพาพี่ตกมึกตอนเด็กทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งโรงโนราเที่ยวงานชาปลาสืบสานประเพณีไปขอพรที่ใครสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าไปค่ะ
เฮ้เฮ้ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแลโอสาวแลบันนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญเพราะในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแลบันนา พอเห็นใจหรือตีว่าอายากจนคนเมืองบ่มี
อาเรียนเชิญค่ะ
จะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อม จะไปขอขอให้น้องคนดี
ใหญ่ตรงไหนยกตรงนั้นเลยค่ะ ขอเสียงสาวโสดหน่อยเร็ว ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยเร็ว
พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่พันนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเด่นดังสีให้ก็ปากวัดน้องต่างยิ้มเรียน สงสารปราณีให้เห็นใจ ไอ้นี่จากวันนา มาหาน้องอารอความจึงรอวันนั้น วัน อาสาวเรารักนะครับ
ช่วงนี้คุณแม่ขอมาเราไม่ขัดใจ
ช่วยกันหิวด้วยช่วยกันหิวด้วยโอ้
อ่ะฮี
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอา
ว่าหิว
หิวแล้ว
ขอเส้นเล็กนะ
เฮ้เฮ้
หากมีเวลาไปเยี่ยมปนาบางนะพี่นะ อย่าบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเจอนะพี่อยากมีเสื้อมา สาวสวยหน้ารถแห่ขอเสียงหน่อยจ้า
รำมาสิมารำกับพี่ รำวงละสระบุรี คนดีรำกับ
ขวาขวาเนี่ยขวามือเราเนี่ยค่ะ
ขวาคนดี รำชูจีกันหนุ่มเมืองเพียมพี่หา
เดี๋ยวรถตาตั้งจะไป
ใจ เดียว
เมียที่บ้านถามหาหรือเปล่าคะ
ใครด่าหรือเปล่า ใครถามหาไม่ค่อยคิดถึงเมียคนด่าหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวชอบนี่หมายถึงชอบอะไร
มาทุกทีของมาลายถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง ป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามาดึกจัง ป้าป้าค่ะป้าบอกใจ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ของชอบ หนู
ขึ้นมาเลย
รอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้า ของชอบจากป้าป๋าเกียรติรับรางวัลด้วยค่ะ
ไหน ขันเชิญแพไหน
ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ไหนน้องพ่อน่ะขันเชิญแพอยู่ไหน
ขอให้สุขภาพร่างเล็กเนาะคนไหนแกงขี้เล็กเนาะ
อร่อยขนาดนี้ห่อให้กลับบ้านใช่ไหม
ผงชูรสกี่ห่อคะแม่จ๋า ผงชูรสกี่ห่อคะ อร่อยทุกเม็ดค่ะ
กรคนดี
พี่เกียรติคะรับรางวัลด้วยค่ะ
วันนี้จะแกงอะไร
คุณเกียรติค่ะ
บอกหน่อยได้ไหม
ขอบพระคุณค่ะ
พี่นี้จะไปกินด้วยแกงมะละกอ
เอาจอดถือขันใครใครองค์ถือขันก็ได้อ่า นู่นถือขันนู่นน่ะขันขอขมานู่นน่ะเออ ไอ้องค์นี้ถืออะไรวะนางไอ้นี่
ทวารตเยนะกตัง สัพพัง
ขมามะพันเตวะเออมอบขมาเออขมอบมอบลงขมามะพันเต
ขมามะพันเตขมามะพันเตขมามะพันเต
กราบ
อวิคิตจิตตาปริตังพนันโต
ลงเรือนะลงจนด้วยนะเด้อเขียนด้วยเขียนเจ้าว่า เลยพระทักษิณาให้ชนิด ให้หลวงพ่อดี คือหลวงพ่อ
ยัมปิพุทธังสร
วัดสร้างวัดสร้างวามา
ณัง คัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสโลกาสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพัน
ตังยาสนกัม
ปฏิอโศ
กังวิรชังเขมังเอตัง กรมุตตมังเน อาตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิเอกีนปิชาอวิรุณหิชัน นิพพันติทีระลัง โนวาสยาโนวายาวตัสสวิกตมิ เอตังสติสินจานุปคัมมสีลวาทัส สัมปันโนกาเมเอกราชาหริสวันโนปทวีปปาโสตังตังนามาสามิหริสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยนังวรังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสระเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปะ ตังภวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต
โนสุโมโหโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวะเท ปาทาทิเน
ถวายความเคารพพระอาจารย์มหาสง่าปสุโต พระครูพนมธรรมาภินันท์ พระ อาจารย์ พิสิทธิ์ขันตยาภิรักษ์และอาจารย์ผู้สวน <laughs> ชื่อ ขออภัยผมไม่รู้ว่า ชื่อฉายาใหม่ว่าอะไรพระอาจารย์พระ อดุล พระอาจารย์อดุล มหาวีโร และพระอาจารย์มงคลมหามังคโลและพระเถรานุเถระมัชฌิมนวกะ ทุกรูป ก็ ขอเจริญพรญาติโยมทั้งห้าหมู่บ้านนะโยมเนาะฉันก็ ดีใจ ก็ไม่คิดว่าจะภาพมันจะออกมางี้โยมที่แรก ก็ โดยส่วนตัวก็บอก คุยกับ พระลูกวัดด้วยกันง่ายๆไม่ได้อะไรมากเพราะว่า ตั้งใจจะดูแลพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ก็คือจะอยู่ที่ไหนก็ตั้งจิตตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำประโยชน์ให้พระพุทธศาสนาให้มากที่สุด ก็ที่ว่าบวชมาก็ความสำเร็จหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็โยมนั่งตามสบายเลยไม่ต้องนั่งจ้ะโยมนั่งตามสบายเลยโยมเด้อไม่ต้องพนมมือดอกก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเจริญก้าวหน้าได้หนึ่งต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งสำคัญคือครอบครัวก่อน ก็มีโยมแม่โยมก็ขอขอบอกขอบใจญาติโยมทุกคน ชาวบ้านของเราทั้งห้าหมู่บ้าน ที่ได้ทำให้ฉันถึงขนาดนี้ ฉันก็ไม่คิดว่าญาติโยมจะให้ความสำคัญมากมายถึงขนาดนี้ โดยส่วนตัวก็ไม่ได้อะไรมาก คือคิดว่าจะอยู่ดูแลวัดบาในเมื่อโยมเลือกฉันมาแล้ว ฉันก็จะทำให้มันเต็มที่ เพราะว่าฉันอยากพัฒนาอยากดูแลในศาสนาของเราให้มันเจริญก้าวหน้าเท่าที่ฉันจะทำได้ แล้วฉันก็เติบโตก็ที่นี่ อยากพัฒนาให้มันให้ถึงที่สุด ตามแนวทางตามวิธีการตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของเรา และครูบาอาจารย์ที่สิ่งสำคัญก็คือขาดไม่ได้ คือครูบาอาจารย์อย่างพระอาจารย์มหาสง่าพระครูพนม แล้วก็หลวงพี่หัว ที่ได้เปลี่ยนแนวคิดของเด็กคนหนึ่งที่มีความคิดที่ไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับจะบวชถึงขนาดอยู่ถึงขนาดนี้ได้ ท่านได้สอนแนวทางหลักธรรมหรือว่าข้อปฏิบัติต่างๆให้จนได้ศึกษาแล้วก็ได้ปฏิบัติ แล้วก็ไปศึกษาต่อ แล้วกลับมามีความตั้งใจไว้แล้วว่าชีวิตนี้ตั้งใจจะบวชเพื่อทดแทนคุณของพ่อแม่ของยายของโยมหน้าโยมป้าหรือคนที่เลี้ยงดูฉันมาทุกๆคน เพราะว่าชีวิตนี้อยากอาจจะเสเพมามาก ตลอดชีวิตอาจจะไม่เคยทำสิ่งที่ดีเลย แต่ในเมื่อที่ฉันบวชเข้ามาแล้วได้ศึกษาเราเรียนได้ปฏิบัติแล้ว โยมไว้ใจที่จะให้ฉันดูแลวัดวาศาสนาของเรา ฉันก็จะตั้งใจทำให้ถึงที่สุด จนลมหายใจสุดท้ายของฉัน เพราะวัดหนองสะแกนี่ก็เหมือนบ้านหลังสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของวัดโยมทั้งห้าหมู่บ้าน คือเป็นเจ้าของร่วมกัน เราก็ต้องมาอยู่มาช่วยมาดูมาแลด้วยกันในโยมเด้อ พระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในวัด เพียงเป็น เหมือนญาติพี่น้องไม่ใช่เพียงแต่ฉันเป็นเจ้าอาวาสมีหน้าที่ตัดสินใจ นำพาและ คอยบอกกล่าวตักเตือนในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้อง ก็ ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคี แต่แนวทางที่ฉันจะเป็นอยู่มันอาจจะไม่ ถูกใจบางท่านบางโยมเพราะว่า สิ่งที่ฉันศึกษาเราเรียนมาฉันก็จะเดินตามแนวทางตามแบบตามแผนที่พระเจ้าได้สั่งสอนเอาไว้ มันฝึกฝนอบรมขัดเกลาจิตใจเจ้าของด้วยแล้วก็ ญาติโยมคนไหนที่มีความสนใจมีความเชื่อ มั่นในคำสอนของพระเจ้า และวิธีทางที่ว่า จะทำให้ตัวเองอยู่อย่างไม่ทุกข์แล้วน้อยที่สุด มันต้องฝึกฝนอบรมขัดเกลา โดยการมีแบบมีแผนคือแนวทางที่เราจะควรเดินไปด้วยกันนี่แหละ ตัวฉันเองก็ตั้งใจไว้แล้วหลังจากนี้ไปจะขออุทิศตน เพื่อดูแลวัดวาเพื่อศาสนาของเรา โยม ก็ ฉันอาจจะทำถูกใจไม่ถูกใจทุกคนได้หรอกโยมเพราะว่าโยมบ้านเรามันเยอะ อาจจะถูกใจไม่ถูกใจมั่งก็ ก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันโยมแต่สิ่งที่จะทำก็คือตัวฉันเองจะยืนหนุนความถูกต้องและความโปร่งใส ในความในทุกๆเรื่อง โยมมีปัญหาหรือโยมมีอะไร มีเรื่องเดือดร้อนใจอะไรก็เข้ามาแล้วก็คุยกันได้ หรือในงานที่ทางวัดพอช่วยอะไรโยมได้ก็เข้ามาหาได้ โดยส่วนตัวของฉันนี่ก็ไม่ใช่คนมีพิธีรีตองอะไรมากคือเป็นคนเรียบง่าย ไม่อยากจริงๆก็ไม่อยาก ไปรบกวนอะไรโยมมากเราก็จะอยู่ด้วยกัน ด้วยการประพฤติปฏิบัติทำไปด้วยกันแล้วก็ดูแลวัดวาศาสนาไปด้วยกันนะโยมเด้อ ฉันก็ตั้งใจจะขอไม่ได้ให้สัญญาหรอกโยมดูฉันไปเรื่อยๆดีกว่า ตราบเท่าที่เราคนไปไหนไปหนึ่งใครจะอยู่จะไปเราก็ไม่รู้แต่ตอนเราอยู่นี่เราขอ ให้เราช่วยด้วยร่วมด้วยช่วยกันดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาของเรา ในสิ่งแนวทางที่ถูกต้องที่ฉันจะนำหรือจะบอกจะกล่าว ก็ขอให้โยมพิจารณาเอาแล้วกันสิ่งที่ฉันทำหรือจะนำไปนี่ก็คือ ในแนวทางที่ มัน ได้ศึกษาเราเรียนมา ฉะนั้นแล้วก็ขอให้ญาติโยม ร่วมด้วยช่วยกันมีงานมีการก็ขอให้มาช่วยกันนะโยมเด้อ เราจะอาจจะ ผิดใจมั่งถูกใจมั่งแล้วก็เอาไว้เขามาวัดแล้วขอให้เราร่วมรักร่วมสามัคคีกัน มีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ชุมชนวัดวาบ้านเราก็จะไปพร้อมๆกัน ก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอให้โยมมีความสุขความเจริญขอบอกขอบใจทุกคนตั้งแต่เริ่มต้นจัดงานจนกระทั่งถึงตอนนี้ ตามจริงฉันไม่เคยอยากจะร้องให้ใครเห็นหรอกเพราะว่า ฉันมันละเอียดอ่อนก็เรื่องครอบครัว ก็ขออภัยด้วยแต่แต่แต่ต่อจากนี้ไป จะไม่มีสิ่งเหล่านี้อีกแล้วเพราะว่า สิ่งที่เราจะประพฤติปฏิบัติเราต้องต้องทำตัวเองให้มันเป็นตัวอย่างให้ได้ก่อน แต่ความอ่อนแอหรือความ อ่อนอ่อนโยนมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดหรอกแต่ว่าเมื่อเรา จะยืนอยู่บนหนทางแห่งจิตวิญญาณตรงนี้แล้ว เราจะต้องฝึกต้องฝนอบรม โดยยึดหลักของ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และขอขอผู้ขอบใจครูบาอาจารย์ที่ ได้อบรมบ่มเพาะอุปนิสัยของผม ได้ คบหา สมาคมกับครูบาอาจารย์ที่ได้เป็นผู้ที่ทรงคุณธรรมมีศีลมีธรรมและเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างเป็นผู้ที่ควรแก่การบูชาของผมได้ ท้ายที่สุดก็ขอให้โยมมีความสุขความเจริญ ในชีวิตและขอขอให้โยมมี ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลาเดโยมเด้อ เชื่อในเรื่องกรรมระวังการกระทำของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผล จิตสุดท้ายที่เราจะสั่งสมไว้ตลอดชีวิตนี่แหละมันสำคัญ ฉะนั้นแล้วมีเวลามีโอกาสเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน และดูแลปกป้องวัดวาพระศาสนาของเราไปด้วยกันอย่างที่ว่า ถึงที่สุดเจริญพร